หลังจากนั้นฉันก็ไม่ย่อท้อ
เออทำไงอีก
เลยใช้วิธีอะถ้าคุยกันดีๆแบบนี้ไม่ได้แล้ว
ใช่
ก็เลยไปถามวิธีจากครูอ้วนมณีนุชครูอ้วนเนี่ยเขาซื้อบ้านในหมู่บ้านเขาที่ติดติดกันเนี่ยได้หลายหลังมากก็เลยถามว่าครูคะครูมีเคล็ดลับอะไรเขาบอกว่ากลับมานะให้จุดธูปเก้าดอกแล้วก็เขาให้คาถามาไล่จุดๆๆนู้นเนี่ยแล้วก็ให้เอื้อมเอื้อมมือไปปักในรั้วฝั่งบ้านเพื่อนกลับมาดึกสงัดหลังจากถ่ายรายการเสร็จประมาณตีหนึ่งฉันก็จัดการจุดธูปเอาละ ร่ายมนต์ เอื้อมเข้าไปในรั้ว โอ้โหธูปอ่ะ มันสั่น
เฮ้ยจริงเหรอ
มัน
ของ
มาของ
ของมาอะไรอ่ะโอ้ยกว่าจะผลัดไปได้ต้นไม้อ่ะไฟลวก มันผ่านมุมรั้วไปไม่ได้
มันเป็นบาปอยู่ไง
เออมันแบบโอ้ยแล้วอี
ต้องหลบต้องหลบด้วยมันดึกอ่ะ
มันมันจะด่าร้องดังก็ไม่ได้อีไฟธูปแบบมันก็หล่นใส่แขนสุดท้ายปักในรั้วตัวเองทุกวันนี้เขายังอยู่เหมือนเดิมฉันย้ายมาอยู่บ้านอีกซอยหนึ่ง